ขวัญทำอะไร
พ่อตื่นแล้วเหรอคะ
แล้วเอ็มมันไปไหนอะ
ไปคุยงานต่างจังหวัดค่ะ ไม่รู้ว่าจะกลับเมื่อไหร่
มาก็ช่วย
นี่พ่อทำอะไรอะคะ
เอ็มนี่มันโง่จริงๆเลย มีเมียสวยขนาดนี้นะ มันยังไม่สนใจใยดีเลย
พ่อ นี่พ่อจะทำอะไรอะปล่อยหนูนะ พ่อหนูท้องอยู่นะ
อย่าขัดขืนนะ
ปล่อย พ่อ นี่พ่อจะทำอะไรคะ ปล่อยพ่อหนูท้องอ้าวอ้าว
ขวัญ แม่ไปไหนอะ
เมียพ่อพ่อไม่รู้แล้วฉันจะรู้ไหมล่ะ
อ๋อ ก็ไปเยี่ยมยายแกนี่
อืม
ให้พ่อช่วยไหม
อย่าค่ะพ่อ ถ้าขืนพ่อเข้ามาอีกก้าวเดียวนะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือนล่ะ
อย่านะ
ฉันจะบอกพี่เอ็มให้หมด ที่พ่อจะข่มขืนฉัน ให้พี่เอ็มกับพ่อฆ่ากันตายไปข้างนึงเลย พ่อ ถ้าพ่อไม่มีอะไรทำเนี่ยนะ ก็ไปดูทีวีหรือไปรดน้ำต้นไม้โน่นไป
โอเค โอเค โอเค
สารเลวอย่าคิดนะว่าฉันไม่กล้าทำเลยแก กลับมาสักทีนะคะคุณ ไปอาบน้ำก่อนสิคะ
พ่อ
อืม
ช่วยด้วย พ่ออย่านะคะ พ่อ ปล่อยนะพ่อ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย พ่ออย่าทำฉันนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
พ่
พ่อ พ่อทำไมทำแบบนี้อ่ะ
เฮ้ย มันยั่วพ่อเองนะ มันเรียกพ่อมาหาถึงห้องเลยนะ
ไม่จริงนะเอ็ม พ่อคุณจะมาข่มขืนฉันถึงห้องเลยนะ และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย พ่อคุณจะข่มขืนฉันหลายครั้งแล้ว พ่อคุณจะข่มขืนฉันหลายครั้งแล้วนะเอ็ม
ไม่ฟัง ผมไม่ฟังอะไรทั้งนั้นขวัญ ผมทำงานข้างนอกแทบเป็นแทบตาย ผมอยากให้คุณดูแลพ่อกับแม่ผม แต่คุณกับพ่อ กลับมาทำอะไรแบบนี้ คุณบอกว่าพ่อผม ทำกับคุณแบบนี้หลายครั้ง ทำไมคุณไม่บอกผมขวัญ
ถ้าฉันบอกแล้วคุณจะเชื่อไหมล่ะ ถ้าฉันบอก แล้วคุณกับพ่อจะมองหน้ากันติดไหม แล้วคุณจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ปกป้องกันขนาดเนี้ย คงไม่ใช่พ่อผมแหละที่เริ่มก่อน คุณก็อยากได้เหมือนกันเลยขวัญ งั้น แสดงว่าลูกในท้อง ก็ไม่ใช่ลูกผมเสียขวัญ
ไม่จริงนะเอ็ม ไม่จริงนะเอ็ม ลูกในท้องเนี่ย ลูกคุณนะเอ็ม
ไม่จริงผมไม่เชื่อขวัญ คุณเป็นผู้หญิงสำซอน ไร้อย่างอายไร้ศักดิ์ศรี คุณมีผมคนเดียวไม่พอหรือไง ถึงต้องไปเอากับพ่อผมนะขวัญ หรือ ผมไม่มีน้ำยาพอหรือไง
ไม่จริงนะเอ็ม คุณฟังฉันก่อนนะ ทำไมคุณไม่ถามพ่อคุณล่ะ ว่าทำอะไรกับฉันไว้บ้าง
พรุ่งนี้ คุณเก็บเสื้อผ้าเข้าของ แล้วเราไปหย่ากันที่อำเภอ ไม่สิ ตอนนี้เดี๋ยวนี้ คุณใส่หัวออกจากบ้านผมไป ออกไป พอ เราขาดกัน เออ เออ
เข้ามา
เอ่อบอสครับ น้องคนนี้เป็นน้องที่มาสมัครตำแหน่งผู้จัดการของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นประวัติส่วนตัวของน้องเขานะครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
อืม
เออสวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนฤดีวันวงศ์นะคะ
อืม
ตอนนี้ก็เป็นเด็กจบใหม่ค่ะ อยากจะให้ท่านเอ็นดูรับหนูเข้าทำงานด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นผลงานทั้งหมดของหนูที่หนูเคยฝึกงานมานะคะ หวังว่าท่านจะชอบนะคะ
อืม
ค่ะ หนูเรียนจบ
น่าสนใจ
โอเคค่ะ เรียนจบบัญชีโดยตรงเลยค่ะ เห็นตรงนี้เห็นเพื่อนบอกว่ายังขาดคนอยู่
อืม งั้น ตกลงผมรับคุณเข้าทำงาน แล้ว คุณก็ใช้ความรู้ความสามารถคุณเนี่ย พัฒนาองค์กรของเราให้ดียิ่งขึ้น
ขอบคุณท่านมากเลยนะคะที่ให้โอกาสหนู หนูจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเลยค่ะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
เข้ามา
ขออนุญาตค่ะท่าน พอดีว่าวันนี้ดิฉันไปคุยกับลูกค้ามาค่ะ โปรเจกต์ที่เรากำลังทำผ่านหมดแล้วนะคะ ดูสิคะ มีหลายบริษัทมากที่เขายอมร่วมลงทุนกับเรา แถมบริษัทของเราเนี่ยก็ยังชื่นชมอีกนะคะว่าของเราดีมากเลย ท่านคะ นี่ก็ใกล้จะถึงเวลาประชุมแล้วด้วยอ่ะ ดิฉันว่าท่านรีบไปเถอะนะคะ ดิฉันเตรียมรถไว้ให้ข้างล่างนะคะ
ฝากด้วย
เออท่านครับ คือว่าตอนนี้บริษัทของเราข้อมูลรั่วไหลแล้วครับ ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อบริษัทที่ร่วมลงทุนกับเรา แล้ว เขากำลังถอนเงินทั้งหมดเลยครับตอนนี้
มันเป็นไปได้ยังไงฮะ
และสิ่งที่แย่ไปกว่านั้น
อ่ะมีอะไรก็พูดมาให้หมด
เออคือว่าตอนนี้หุ้นส่วนของเรากำลังรวมตัวกันถอนหุ้น เพื่อกดดันให้ท่านประธานออกจากตำแหน่งครับ
มันเป็นแบบนั้นได้ยังไง ใครมันเป็นคนทำ บริษัทเรามันต้องมีหนอนบ่อนไส้ คุณไปหามาเดี๋ยวนี้นะใครมันเป็นหนอนบ่อนไส้
ครับท่าน
อะไรอีกอะ
คุณปู่คะ คุณปู่อยากรู้เหรอคะ ว่าใครคือหนอนบ่อนไส้ของบริษัท
ทำไมเธอเรียกฉันคุณปู่ เธอเป็นใคร แล้ว เธอทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
คุณคงจะจำเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนไม่ได้ใช่ไหมคะ ขวัญ คือลูกสะใภ้ของคุณไง เขาคือแม่ของฉันเอง เรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ เป็นฝีมือของฉันเองค่ะ
ก็ฉันแบ่งเงินให้แม่เธอไปแล้วไง แล้วยังแบ่งหุ้นบริษัทอีกตั้งสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย พวกเธอก็น่าจะอยู่สุขสบายแล้วไง จะเอาอะไรอีก
มันคนละเรื่องกันค่ะ จุดประสงค์ของฉันที่ฉันมาเหยียบที่นี่ ฉันมาทวงความยุติธรรมให้แม่ของฉันต่างหาก ฉันจะมาล้างมลทินให้แม่ฉัน คุณทำร้ายแม่ฉัน ใส่ร้ายแม่ฉัน และทิ้งพวกเราเพียงลำพัง คุณไม่เคยคิดที่จะตามหาพวกเราเลยด้วยซ้ำอ่ะ จิตใจคุณทำด้วยอะไร ทำไมถึงได้เลือดเย็นแบบนี้ สาแก่ใจคุณแล้วสินะ สิ่งที่คุณต้องเผชิญในวันนี้ มันเป็นเพราะคุณไง กรรมเนี่ยมันได้ตกอยู่ที่คุณแล้ว คุณทำกับแม่ฉันก่อน น่าเสียดายจังเลยนะคะ ที่ลูกชายของคุณปู่ มันตายซะก่อน ไม่อย่างนั้นถ้ามันรู้ว่าฉันกลับมาที่นี่ ฉันว่ามันน่าจะสนุกมากกว่านี้อีก อ๋อ ก่อนที่แม่ของฉันเขาจะเสีย คุณรู้ไหมคะ ว่าเขาพูดกับฉันเป็นครั้งสุดท้ายว่าอะไร เขาบอกกับฉันว่า โมลูก ลูกอย่าแก้แค้นคุณพ่อและคุณปู่เลยนะ ลูกกลับไปช่วยงานคุณปู่ที่บริษัท และคืนหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ให้คุณปู่ด้วยนะ คุณดูสิ แม่ของฉัน ไม่เคยโกรธ ไม่เคยเกลียดพวกคุณเลยสักนิด แต่ดูพวกคุณสิ ทั้งโกรธ ทั้งเกลียด ทำร้ายแม่ฉัน ไล่แม่ฉัน ยังกับหมู ยังกับหมา คนที่ต้องตายเนี่ย มันไม่สมควรที่จะเป็นแม่ฉันเลยด้วยซ้ำอ่ะ คนที่ต้องตายเนี่ย มันคือแกต่างหาก
คุณโมครับ นี่เอกสารครับ
เอาละเอาละ เซ็นซะ
เซ็นอะไร เอกสารแต่งตั้งประธาน นี่แกจะเนรคุณฉันเหรอ ฉันเป็นปู่แกนะ
ใช่ค่ะ ฉันเนรคุณ แต่ก็ช่วยไม่ได้นี่คะ เพราะตอนนี้ บริษัทนี้กำลังจะกลายเป็นของฉัน ฉันซื้อหุ้นที่นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณคุณปู่มากเลยนะคะ ที่อุตส่าห์ใจดีแบ่งหุ้นให้แม่ฉันตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ย ตอนนี้ คุณรู้ซึ้งถึงความเจ็บปวด ที่ต้องสูญเสียสิ่งที่รักบ้างหรือยังคะ
ปู่ขอโทษ ปู่ผิดไปแล้ว
ไม่ต้องมาแสดงละครน้ำเน่าตรงนี้ ออกไปได้แล้วค่ะ ฉันจะทำงาน อ๋อ ตอนนี้คุณไม่ใช่ปู่ฉันแล้วนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน ฉันขอย้ำนะคะ อย่าเอาชื่อฉันและบริษัทไปแอบอ้าง ไม่อย่างนั้น ฉันจะแจ้งความดำเนินคดีเอาให้ถึงที่สุด ถ้าเกิดว่าคุณทนอยู่ที่นี่ได้ คุณก็อยู่ แต่ยังไง คุณก็ไม่มีวันที่จะมีความสุขหรอกนะ ถ้าวันใด คุณอยากจะขายหุ้นให้ฉัน ก็บอกได้นะคะ ฉันพร้อมซื้อเสมอ ที่ฉันทำทั้งหมดเนี่ย ฉันอยากจะให้แก รับรู้ถึงความรู้สึกที่แม่ฉันต้องเจอไง เชิญค่ะ ฉันไม่ส่งนะคะ แม่คะ หนูทวงความยุติธรรมให้แม่แล้วนะคะ หนูขอโทษนะคะแม่ที่หนูต้องทำแบบนี้ แม่อย่าโกรธหนูเลยนะคะ